ผู้นำอ่อนแอเราจะตุยกันหมด แปลกนะประเทศไทย สมัยพลเอกประยุทธ์ก็มีแต่คนด่ามีแต่คนว่าว่าท่านเป็นทหารว่าท่านเป็นเผด็จการ แต่ถ้ามองไปรอบบ้านก็จะพบว่าประเทศไทยเรามันก็สงบสุขกันดี ไม่เห็นมีปัญหาอะไรกับชนกลุ่มน้อยกับเพื่อนบ้านไม่เห็นมีปัญหาอะไรกับใคร
เรียกว่าออกมาเคลื่อนไหวแต่ละครั้งทำหลายคนสะดุ้งกันเป็นแถวสำหรับดอกเตอร์อิศราอินยาล่าสุดออกมาเปิดประเด็นผู้นำอ่อนแอเราจะตุยกันหมดพร้อมเล่าย้อนไปถึงสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีมีแต่คนด่าว่าเนื่องจากท่านเป็นทหารหาว่าเป็นเผด็จการแต่ถ้ามองไปรอบบ้านตอนนั้นจะเห็นว่าประเทศไทยเราสงบกันดีไม่เห็นมีอะไรกับชนกลุ่มน้อยกับเพื่อนบ้านก็เลยแปลกใจว่าที่พากันมาเรียกร้องว่าอยากจะเป็นประชาธิปไตยอยากให้ฟ้าสีทองผ่องอำไพพอฝ่ายที่ได้เป็นเจ้าของประชาธิปไตยขึ้นมายิ่งใหญ่ได้ครองแผ่นดินทำไมปัญหาต่างๆมันพามารุมเร้าแต่กับประเทศไทย
ผู้นำอ่อนแอเราจะตุยกันหมด แปลกนะประเทศไทย สมัยพลเอกประยุทธ์ก็มีแต่คนด่ามีแต่คนว่าว่าท่านเป็นทหารว่าท่านเป็นเผด็จการ แต่ถ้ามองไปรอบบ้านก็จะพบว่าประเทศไทยเรามันก็สงบสุขกันดี ไม่เห็นมีปัญหาอะไรกับชนกลุ่มน้อยกับเพื่อนบ้านไม่เห็นมีปัญหาอะไรกับใคร ก็แปลกใจว่าที่พากันมาเรียกร้องว่าอยากจะเป็นประชาธิปไตยว่าอยากให้ฟ้าสีทองผ่องอำไพ พอฝ่ายที่เป็นเจ้าของประชาธิปไตยได้ขึ้นมายิ่งใหญ่ได้ครองแผ่นดิน ทำไมปัญหาต่างๆมันพากันมารุมเร้าแต่ประเทศไทย เดี๋ยวสักหน่อยพม่าก็จับชาวประมงไปตอนนี้ก็ยังไม่ปล่อยกลับมา ฟังฝ่ายกัมพูชาก็มาเรียกร้องดินแดนมาเรียกร้อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ตอนนี้ถึงขั้นส่งทหารมาร้องเพลงชาติในเขตแดนไทย ทางฝ่ายว้าก็มาตั้งฐานทัพ ทางฝ่ายจีนเทาก็เข้ามาประชิดชายแดน ทั้งฝ่ายกะเหรี่ยงทั้งฝ่ายพม่า ทั้งต่างๆนานา แม้แต่คนทางอื่นอย่างพวกยิวพวกอะไรก็ยังมาบุกเมืองปายยังจะคิดเข้ามายึดครองดินแดนเรา โอ้มันน่าเศร้ามันน่ากลัวนะ ไม่รู้ว่าเกิดจากเหตุอะไร
ทั้งนี้ดอกเตอร์อิศรายังนึกสงสัยตั้งคำถามว่าทำไมบอกว่าถ้าฝ่ายที่เป็นเจ้าของประชาธิปไตยขึ้นมายิ่งใหญ่เมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าแต่ดอกเตอร์อิศรารู้สึกว่าตอนนี้มันมีแต่เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นมันเป็นเพราะอะไรแปลกใจจริงๆตอนนี้ขับไล่ทหารขับไล่เผด็จการออกไปหมดแล้วทุกท่านก็ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ไหนล่ะที่บอกว่าประเทศไทยจะเจริญขึ้นไม่เห็นมีเลยเห็นมีแต่ปัญหามีแต่คนเข้ามารังแกมีแต่เรื่องแย่ๆกับประเทศไทยชักไม่แน่ใจแล้วว่าคำว่าประชาธิปไตยของพวกนี้มันคือสิ่งที่ดีกับพวกเราคนไทยกับประเทศไทยแน่เหรอ
ทำไมบอกว่าถ้าฝ่ายที่เป็นเจ้าของประชาธิปไตยขึ้นมายิ่งใหญ่เมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า แต่ผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันมีแต่เรื่องแย่ๆเกิดขึ้น เรื่องเป็นเพราะอะไรหรือว่าฝ่ายประชาธิปไตยพวกนี้เนี่ยมันดีแต่ปาก ลึกๆจากข้างในของมันนะมันไม่มีอะไรให้พวกเราเลยมีแต่ความอ่อนแอมีแต่ความเหลาะแหละ มีแต่คนพูดมากมีแต่คนใช้วาทศิลป์ล้างสมองคนไทย แต่เนื้อหาข้างในมันไม่ได้มีอะไรเลย ผมแปลกใจจริงๆ ตอนนี้ขับไล่ทหารขับไล่เผด็จการออกไปหมดแล้ว ทุกท่านก็ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไหนล่ะที่บอกว่าประเทศไทยจะเจริญขึ้นผมไม่เห็นมีเลยผมเห็นมีแต่ปัญหา มีแต่คนเข้ามารังแก มีแต่เรื่องแย่ๆกับประเทศไทย ชักไม่แน่ใจหรอก ว่าไอ้คำว่าประชาธิปไตยของพวกนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีกับพวกเราคนไทยกับประเทศไทยแน่เหรอ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ